ถึงฝันมันจะไกลไม่เป็นไรกูต้องเอื้อมไปอีกอุปสรรคมาแค่ไหนกูก็ไหวเพราะว่าเครื่องกูติดคุยและไอสัตว์นี่ปัจจุบันไม่จมปักกับเป็นเรื่องอดีตกูยังคงโฟกัสต่อเนื่องไปอีกแต่งรำให้สัมผัสให้มันเชื่อมกับ beat มึงไม่ชอบกูมึงก็เลื่อนไปดีจะแรปมึงก็แรปมึงจะเอื้อนมึงก็เอื้อนไปดีแล้วกู run กันทุกแนวจะไปแถบแล้วว่าโอแล้วตั้งแต่เกิดจนกูเติบจนกูโตแล้วสไตล์กูไม่ซ้ำมันก็สี rainbow มาดูกูดึงกูไปคิวเขาเรียกวิถีเอนโซทำหน้าปวดคิวให้มึงแดกอีโนมีผัวมีผลแล้วว่าหัวมีโนปากมีหมาในสมองมีโคงบอกเพลงกูไม่ดังโถยกำมือตัวที่โฟไอสัตว์มึงหุบปากไอ้กากเถียงพ่อเถียงแม่มึงด้วยเฮียไอ้บาปทำตัวหยาบๆโดนกูซัดที่ปากช่วยอยู่นิ่งๆอย่าไปพลาดีกว่าไอสัตว์และพลังกูเต็มร้อยไม่น่าชาร์จอีกพวกกูบรรจงเขียนรามมาตะคูแบบว่าคลาสสิกคำกูอย่างคมเยือกเย็นเหมือนกับอาร์กติกแรปโคตรไหวเร็วแรงยิ่งกว่าฟาสสิบความกูเฟี้ยวโคตรสแวกแก๊กคำศัพท์มึงยังกระเจียวก็แดดมันแรปแรปตีนกูมึงเอาไปเคี้ยวอร่อยเลยจอบแจ๊บแม่มึงตื่นมึงกลางดึกเพราะเสียงในกอกแก๊กและพลังกูจัดเต็มแบบว่าทรงเครื่องคิวกูเลิกกระเซ็นอยู่ในดงอยู่ในวงเชือดฝันมันจะเป็นแต่ไม่เป็นไรกูยังคงเอื้อมโลกหมดเพลงปิดเองไม่ต้องมีคนเชื่อมเปลี่ยนกูไป เอ เค เปิมึงแค่อัดลมเปลี่ยนจากกระอัดเพลงสับกลับไปอัดคนไหนแค่ไปตัวเต็งเดี๋ยวกูเอาหมัดชนวัดกันในตัวเพลงเส้นยังกระด่าคนคุยมึงไม่ต้องมาพาไม่ต้องมาอ้างก็ต้องมาแพ้ก็ต้องมาพังไม่ต้องร้องงอแงมาตั้งแกงก็ได้เดี๋ยวกูจะดิสให้มึงร้องไห้มาเลยก็ได้ไม่มีต่อให้เดี๋ยวกูจะซัดเต็มแรงไงกูแรปฟลิปสลับคำให้มันฮิปให้มันซิกแซกบอกลูกพี่มึงอย่าเก่าเดี๋ยวได้ admit เดี๋ยวกูโดดไปทุบหน้ามึงได้ pickaxe ให้มึงทางแก๊งเข้ามาแรปดิสอะเคียวมึงทางแก๊งมันก็คิดแคทแม่มึงสวยดีมาแจ๊ดดีส่วนเพลงมึงจะดิสมึงก็ดิสเพราะกูฟิตและไอ้เสี่ยวอยากจะดิสไอ้ชะตาจะขาดเชื่อมึงเตรียมตัวอยู่ปากกากระดาษเดี๋ยวกูตัดสิทธิ์เดี๋ยวกูกากระบาดคือเพลงมึงดูโง่มันดูกากไอ้สัตว์คนในแก๊งมึงมีแต่ตัวประหลาดอย่ามาติดตัวกูกูก็โรคระบาดพูดไม่รู้เรื่องเดี๋ยวมึงได้กระอักเดี๋ยวกูซัดมึงทีเดียวให้หน้าสะบัดและระดับโลกกระจอกอย่ามาเทียบกับสัตว์อยู่ในเกมมันก็ได้ไม่แค่เบี้ยกากากเสริมไม่เข้าเรื่องเดี๋ยวได้เดี้ยงไอ้สัตว์แล้วคือป่าไม่ตั้งสัตว์มันคนเงียบดีกว่ามึงทำตัวเฮี้ยๆเดี๋ยวกูเรียกมาด่าแล้วสัตว์เป็นคนผิดที่ไอ้เฮี้ยมากลางมึงมันต่ำตอไม่แค่ดินให้มันเตี้ยระดับแล้วคือแกมึงมากาดเดี๋ยวกูซัดให้มันเกลี้ยงตำหนักระดับแค่ตำบลอย่ามาเทียบจังหวัดแรปมึงไม่คมแต่มันเฮี้ยไอ้สัตว์ดิไม่ได้ขึ้นมึงคงเครียดกันหนักแล้วพวกมึงจะได้อึ้งตอนมึงเทียบประวัติป่ามึงคนดีมันมีหมามาขุดมึงมาน้ำคลองกูมาหาสมุดสามมึงกลัวจัดตอนกูบุกไปหาทำพบวาจนมึงขาสะดุดเห็นกูไม่สนและสนุกสนานเฮียกูเป็นคนไม่ใช่สวนสนุกไหนมึงมาตอบมาสรุปคำถามตอบมาไม่ถูกระวังหัวจะหลุดแล้วกูเป๊ปน้ำท่อมอยู่ในแก้วเยติที่กูรับไปทุกท่อนเนี่ยมันแค่ basic กูปล่อยคำแบบมันยังยังบรรลุเคเด็กกูเตะคำไม่เคยซ้ำมากูเป็น magic เห็นโม้มึงเจ๋งจะมาดิสแรปโชว์ยิงมึงกระเด็นมึงก็ tic tac toe เจอมาสะกิดเพราะกูอยากโดนเช็คโทษที่กูเทคนิคไม่ได้เรียนเทคโนแล้วกูด่ามึงร้องไห้ไปบอกพ่อมึงไปที่กูลบเพื่อนทิ้งมึงกูไม่ชอบมึงไงคุยอะไรเสียมึงกับข้อมึงไปแล้วกูบอกไหมมึงต้องแปลว่าพ่อมึงตายไงควาย yo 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 ทำทรงเก่ามี power พอโดนเขาล่อมึงพร้อมไหวแล้วคุยกูใหญ่เบ้อเลอกูเย็ดหีแม่มึงร้องไห้ไอ้สัตว์